วันนี้นะคะมี่จะมาชวนทุกคนคุยเกี่ยวกับเลนส์ค่ะว่าเลนส์มีกี่แบบมีกี่ประเภทนะคะ เริ่มกันเลยค่ะ อย่างแรกนะคะคือ Single Vision ค่ะ Single Vision คือเลนส์ที่เป็นเลนส์ที่มีค่าสายตาเดียวค่ะ เช่น ถ้าเกิดว่ามี่มีค่าสายตาสั้น หนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะ ก็ทั้งแผ่นค่ะจะเป็นเลนส์ของสายตาสั้น หนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะสองนะคะเลนส์ bifocal ค่ะเลนส์หรือว่าเลนส์สองชั้นนั่นเองค่ะเลนส์สองชั้นนะคะ จะมี สอง ค่าสายตาอยู่ในตัวเลนส์ค่ะ คือสายตามองไกลกับสายตามองใกล้ค่ะ จะไม่มีระยะกลางนะคะสามค่ะเลนส์ progressive ค่ะ หรือว่าเลนส์หลายระยะแบบไร้รอยต่อนะคะ ตามชื่อเลยค่ะ ตัวของ progressive นะคะเขาก็จะสามารถมองระยะไกล ระยะกลาง และระยะใกล้ได้ภายในเลนส์เดียวค่ะสี่นะคะเลนส์เฉพาะทางค่ะ ก็เลนส์ชนิดนี้สามารถมองระยะกลางกับระยะใกล้ได้ชัดค่ะ แต่ว่าระยะไกลอ่ะจะแบบมองไม่ค่อยชัดห้านะคะเลนส์กันแดดแบบมีค่าสายตาใครที่มีค่าสายตาสามารถตัดเลนส์กันแดดได้ค่ะ และเลนส์สุดท้ายนะคะ เลนส์ลดการเพ่งค่ะ คนที่อายุประมาณมี่นะคะ ที่อยู่ในวัยประมาณ สามสิบ ขึ้นไปก็สามารถใส่ได้ค่ะ